สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับกองทัพอากาศยูเครนแถลงนะครับว่ารัสเซียส่งฝูงโดรนซาเฮดและโดรนหลอกจำนวน 267 ลำกับยิงขีปนาวุธอิสกันเดอร์ M23 อีกจำนวนอย่างน้อย 3 ลูกด้วยกันโจมตียูเครนในช่วงดึกของคืนวันที่ 22 กุมภาพันธ์ถึงเช้าวันที่ 23 กุมภาพันธ์ระบบป้องกันภัยทางอากาศมีการยิงสกัดโดรนรัสเซียตก 138 ลำ ในขณะที่อีก 119 ลำหายไปจากจอเรดาร์หลังถูกรบกวนสัญญาณและไม่ก่อความเสียหายใดๆมี 3 ลำที่บินเข้าไปในเบลารุส นับเป็นการโจมตียูเครนด้วยโดรนมากที่สุดนับตั้งแต่สงครามเต็มรูปแบบเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ทำลายสถิติการส่งโดรนโจมตีครั้งก่อนที่ 193 ลำในคืนเดียวเมื่อเดือนธันวาคมปี 2567 ทางการยูเครนแจ้งว่ามีรายงานการยิงสกัดโดรนในอย่างน้อย 13 พื้นที่รวมถึงคาคีฟ โปนตาวา เคียฟ เซอร์นิฮีฟ นิโคลาเยฟ และโอเดซาแม้ว่าโดรนจำนวนมากสกัดได้แต่หน่วยงานฉุกเฉินรายงานความเสียหายและเกิดเพลิงไหม้ในหลายภูมิภาคด้วยกันตามการรายงานเบื้องต้นระบุว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย2รายจากอาคารที่พักอาศัยในเมืองเคอร์ซอนทางใต้ของยูเครนถูกโจมตีซึ่งเป็นชาย1คนกับแม่ของลูกแฝดอีก1คนในขณะที่เมืองคีวีรีทางตอนกลางมีผู้เสียชีวิตอีก1รายบาดเจ็บอย่างน้อย3คนด้วยกันในขณะที่ซาปอริเซียมีหญิงวัย 53 ปีได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในขณะที่ทางด้านวิทาลีคริสเซนโกนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟได้เขียนข้อความลงบนเทเลแกรมนะครับบอกว่ากรุงเคียฟถูกโดรนโจมตีหลายระลอกก่อความเสียหายแก่รถและบ้านอีกหลายหลังพนักงานดับเพลิงถูกระดมไปดับเพลิงหลายจุดแต่ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเขียนบนสื่อสังคมออนไลน์บอกว่าก่อนครบรอบ 3 ปีของสงครามเต็มรูปแบบรัสเซียโจมตียูเครนด้วยโดรน 267 ลำมากที่สุดตั้งแต่โดรนอิหร่านเริ่มโจมตีเมืองและหมู่บ้านในยูเครนและบอกว่าเฉพาะสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวรัสเซียส่งโดรนเกือบ 1,150 ลำระเบิดนำวิถีอีกกว่า 1,400 ลูกรวมถึงมิสไซล์หลายชนิด 35 ลูกโจมตีพื้นที่ของยูเครนความเคลื่อนไหวที่กำลังเกิดขึ้นนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับในช่วงเวลาที่สหรัฐอเมริกาเข้ามามีบทบาทในการที่จะคลี่คลายสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนะครับในขณะที่ฝั่งของยูเครนโดยวลาดิเมียร์เซเลนสกี้เองก็ออกมาประกาศไม่ยอมรับผลของการเจรจาเพราะว่าในครั้งแรกนั้นยูเครนไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับแต่ว่าฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นก็ออกมาบอกนะครับว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมยูเครนคงจะได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการเจรจายุติความขัดแย้งครั้งนี้ก็คงจะต้องรอดูนะครับว่าในสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณขณะนี้วลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นจะตัดสินใจอย่างไรนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นก่อติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ